รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกเด็กชาติพันธุ์ที่ยากจน บนภูเขาสูงห่างไกล และเด็กไร้สัญชาติในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต่างใฝ่ฝันอยากจะเข้าเรียนในโรงเรียนร่มเกล้าปางตอง
คุณลุงคะหนูไปเรียนหนังสือก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ลุงหม่องเลแห่งบ้านรักไทย รู้ดีว่าหลานสาวแห่งเมียนมาของตนได้เรียนหนังสือเพราะไทยกัน
ครับขอบคุณในหลวงพระเจ้าอยู่หัวครับ ลูกๆหลานๆพวกเราอยู่ต่างประเทศได้มาเรียนที่ประเทศไทยได้โอกาสเยอะ
บรรดาเด็กด้อยโอกาสทั้งไทยและไร้สัญชาติกว่าร้อยชีวิตต่างมาตามฝันที่โรงเรียนร่มเกล้าปางตอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง
ชาวกะเหรี่ยง อยู่บ้านห้วยมะเขือส้ม อำเภอเมืองค่ะ
อยู่หมู่บ้านปางตองเป็นชนเผ่าไทยใหญ่ครับ
มาจากอำเภอมะผ้า อยู่บ้านแก่งปะเลาเป็นเผ่าปะโอค่ะ
อยู่บ้านปังโยนอำเภอบางมะผ้าชนเผ่าลาหูครับ
ผมเป็นชนเผ่าปะโอครับ บ้านผมอยู่หนองอ้อ ทางฝั่งประเทศพม่า
บนการสอนที่ถูกกำหนดเอาไว้ว่า
โรงเรียนของเราได้จัดการเรียนการสอนแบ่งออกเป็น สาม ทักษะ ทักษะที่หนึ่งก็คือทักษะทางวิชาการ ทักษะที่สองก็คือทักษะอาชีพ ทักษะที่สามคือทักษะชีวิต
แต่ที่ขาดไม่ได้เลย
อันนี้ก็คือหอพักนักเรียนนะครับ ที่นักเรียนเรามาพักนอนด้วยกันนะครับ จะแบ่งเป็นสองโซนก็คือเป็นหอหญิง แล้วก็หอชายนะครับ
ทุกๆวันพวกเด็กจะถูกฝึกให้ทำการเกษตร
กำลังทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้นะคะก็กำลังทำปุ๋ยหมักอยู่ค่ะ เพื่อไปใช้ในผักของโรงเรียนที่เราปลูกค่ะ
การสอนของโรงเรียนร่มเกล้าช่วงเช้าเรียนวิชาการ ช่วงบ่าย สิบห้าจุดสามศูนย์ น เข้ากลุ่มงานอาชีพ ตกเย็นเป็นหน้าที่ของกลุ่มงานเกษตรที่ต้องเก็บผลผลิตมาประกอบอาหาร
ไข่ไก่ที่พวกเราเลี้ยงเองครับ
แม่ครัวนำวัสดุที่เด็กนำมาให้ มาผัดมาแกงไม่นาน อาหารก็ปรุงเสร็จ
โรงเรียนร่มเกล้าปางตองในโครงการตามพระราชดำริได้ให้โอกาสทางการศึกษากับหนูได้ให้ที่อยู่อาศัยอาหารได้เรียนรู้ด้านวิชาการและด้านทักษะอาชีพและยังได้เรียนรู้การอยู่ร่วมกันรู้จักแบ่งปันเสียสละค่ะ
โรงเรียนร่มเกล้าปางตอง ถือเป็นต้นแบบให้โรงเรียนในพื้นที่สูง และโรงเรียนขนาดเล็กทั้งจังหวัด นำไปเป็นแบบอย่างเรื่อยมา หวังว่าทุกคนจะช่วยกันสานต่อให้พระราชดำริยังคงอยู่ชั่วกาลนาน